ลงแมบโบกทุกคน อืม เดี๋ยวเบิ่งลมแห้งพี่น้องเอ้ยแค่ยิ่งอยู่หลุมนี่สม้อยเลยละได้ นกทั้งหมดเลย กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามหรือว่ารับส้มยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบ่าวเพชรแสนสนะวันนี้ก็อยู่ป่า คือเก่านะอยู่ป่าเป็นมื้อที่สองพอตื่นมาตอนเช้าๆนี่ก็ หาผิงไฟค้างมือก่อนต้มน้ำกินกาแฟพี่น้องเอ้ยก่อนจะเดินทางออกไปหาของอยู่ของกินนะมื้อนี้สิออกไปตอน ฟ้ากำลัง จะแจ้งนะ ฟ้าแจ้งเหนือทรงนี้นะเดี๋ยวสิออกไปลัดเบิ่งกระเหาะเฮาต้นมาให้คิดว่าเซอเจอกะ สิไปปะทีมงานเพิ่นอยู่หันนะ ปะแล้วก็คอยกะสิได้ ยางเลาะคือเก่าแล้วเข็นว่าเซอร์มีได้แล้วก็อ้อยมาเซอร์มานั่งฝึกนกน้ำเดียวอยู่ต้นมาให้นั่นละเข็นมาเซอร์มันมีมากะเจ้าว่าโหยแล้วก็วิจักเนาะจักแต่ คอยลงผู้มาให้ก็เริ่มมีหลายไปเลยละเป็นแนวเลิกก็เดี๋ยวถ้าลุ้นติดตามรับส้มไปเบิ่งน้ำเดียว นี่ก็กินกาแฟแล้วแล้วก็สิได้ออกไปก่อนวันนี้นะ ไปเดี๋ยวติดตามรับส้มไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคน ผิดพลาดอีแล้วมื้อนี้นะวายการเครียดมะนาวพอได้เมื่อตอนทั้งครอบครัวทั้งบ้านกะ มีห้องห้องแต่แต่โหแรงพุ่นน้อยเดียวนึงนะออกแอกออกแอกน้อยเดียวห้องอยู่ป่าหกพุ เว้า ดึกๆจังไปก้านว่าเฮ้ยมันห้องหลายก่อนมิดเลยสมอยเลยนะ ตื่นเช้ามาแล้วหาอะไรไปแล้วบัดนี้เนาะ
แนวมันแล้ว ออกมามาเพื่อจะหาอยู่หากินพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของพันเพชรเนาะมื้อนี้ก็ สารพัดใต้ได้มาร่วมทีมงานกับเพิ่นเพิ่นว่าสิพาไปหาล่านกอยู่ต้นไม้ไป บ่ได้เว้าหลายพี่น้องเพราะว่าเว้าหลายมันสิแจ้ง
แจ้งก็ได้นี่ก็ฟ้าแจ้งเหนือเลย
อืมแจ้งไปตอนนี้ก็เห็นทางแล้วล่ะ
อ๋อหนาวบ่เมื่อคืนนี้
ก็บ่หนาวปานใด พอนอนได้แต่ว่านอนบ่หลับ
นอนบ่หลับอีก
อืม
โอ้โห
คืนแรกแล้วก็ครั้งแรกที่มานอนเต็นท์ปิกนิกในป่าจังซี่นะ
โอ้
ก็ นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับอีก
หลับๆตื่นๆอยู่ก็คิดย้านอยู่เด้
โอ้ระแวงอยู่เนาะ
ระแวง
มอขึ้นเฮาฮอนหัน เฮาอ่อนไปแล้วได้กระเหาะนะ ต้นไม้อยู่เชิงนี้ ขนาดเหยียบไม้แก๊บไปก็ยังไปนะ <laughs> ก็เหาะนะคือก่อนเคยเหยียบไม้แก๊บไปพร้อม มาฮอดต้นไม้แล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วก็ มาให้โหยแล้ว มีมีมะเลยเหลวขึ้นไปนะ แต่มีกระเหาะตัวหนึ่งเมื่อกี้นะ ยิงไปบัดถือคอดมัน พลาดพี่น้องเอ้ย กระเหาะตัวเดียวนึงดอกอยู่นั่นนะ นะกกมาให้นะมันหาเล่มเบิ่งทรง หาเก็บกินมาที่ยังเหลือ แต่ก็ ส่องเบิ่งมีมีฮอนมากนะ โดดไปเลยกระเหาะก็ไม่ได้ซ้ำ ต้นไม้นะ สิได้ลุบขึ้นไปต้นที่มีมะเมื่อวานนี่แหละบางทีมันมีเห่าตอนแรง มันอาจจะเห่าตอนเช้าพี่น้อง ไปทางเตอ สมอยอยู่ไปทางเนื้อบัดนี้ ยางเป็นยาง เห็นว่าเสือไปการเมื่อคืนนี้เยี่ยมเยี่ยมเมื่อกับมีเหตุมาให้กะมีไปดอกทางเตอแต่อันนี้ผัดก็คืนนี้ผัดไม่ได้ไปการ เกิดป่า แอนเดี๋ยวมาเกิดป่ากระตา ดืบเสร็จต้นมาให้อยู่ ดืบขนาดยามันสายก่อนยานกอ้อพี่น้อง นางพี่สิพี่เป่ารู้จากบาทเข็นมันเฮา มีรถไถความฝ่าเสยทุกคน เห็นห้อยรถไถความเสียนะเห็นความย่ำฝนนี่อันตรายบางทีก็กลับมาไม่ได้ก็มีนะ หน้าป่านะคือเก้าพี่น้องไง แซวอยู่ พอมาฮอดต้นนี้ก็เงียบกริบคือเก่า โห แบบนี้เสือ ถ้วยแก้วอยู่บ่อนพู้นแหละเลยก็ มีเห่าพี่น้อง นกพิดปลิวก็ได้ยินอยู่ฮ้องทางอื่นปุ๊บ มีเห็นนกจักโตเลย ทุกคนนะ มานี่ก็นกมีเห่าจักหลายเลยแบบนี้ สิได้ไปหายางเลาะทางอื่นก่อน ไหนเลย
ได้แล้ว
ได้เลยเสียงอุบกินนี่เลย
อืม
อันนี้
นี่ นี่ดิ
โอ้อันนั้นว่าอันยิงนะ
เออ มากระทุน
<laughs> มันกระทุน นกเลิง
อืมนี่ดิ
เออเฮาเอิร์กยังดีแล้วเนาะ
อืม ทะลุ
ทะลุเลย แสดงว่าแห้งเติบ
สอดปุ๊บ
นี่ไม่ได้จำแก้วแล้วเด้ <laughs> ลมแท้ ก็ตกก็ได้ตัวหนึ่งนะ <laughs> แต่ยังสู้หนังสติ๊กไม่ได้อยู่ ตัวไม่ใหญ่ นกจาดนะ ฝึกอยู่นี่แหละลื่นได้จำแก้วพี่น้องนะ เฮิงๆจังไปนะ ความเมื่อยหนังล่ะมีเฮาเดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้พาเดี๋ยวหาเลาะดงก่อน เลาะดงเกียวเฮาเซอร์บอน แต่ก็ไกลไกลเติบอยู่คืดว่าจะไปนะ รถใหม่อีแล้วจ้ะเต็มเต็มอยู่ หอยหมู ลงแมปโบกทุกคน อืมน้ำคุณอยู่นะ แมป น่าจะหวานนี่เบิ่งชม หมูได้ดิ หอยมัน หอยหนมันหนเตือนกันนะ แมปดูอยู่แถวนี้นะ แมปยาแล้วมันขึ้นด่าน หอยใหม่ๆอยู่พี่น้อง เลาะขึ้นทางด่านมาสงสัยมันหากินมากระแต ไม้ใหญ่หลายแถวนี้ ไม้โดทั้งหมดเลย ตัวใหญ่เลย ตามไปเจอเพิ่นเลยทุกคน ได้ยินแต่เสียงลมไม่ได้ยินเสียงเพิ่น ได้ทนกสองตัวก็จะม้อยเลยบ่ ไม้ตัวนี้ดกขนาดนกปิดปลิวก็เฮาหลายอยู่พี่น้อง แต่ลมก็แห้งเพราะลม โอ้ไม้ก็หล่นขนาด พุกพักพุกพักอยู่ เฮาปิดปลิวทั้งหมดพี่น้อง โอ้ บินไปบินมาอยู่ มาให้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ดกขนาดมาให้นะนกก็แซวๆอยู่เนาะ แต่มันล่มยิงไม่ได้ยิง ยิงไก่อะพี่น้องเอ้ยล่ม สะเล่างาไม้ซ้ำพี่เลยรถเดี๋ยววันนี้ค่อยสิขึ้นหนังอยู่เงามันนี่ จำยิงเราได้ คือ ทางทีมงานเพิ่นหนังทาเก็บอยู่ที่หลัง มาให้ใหญ่ทั้งหมดนะ ล่นสร้อน เสาพักก่อนทุกคน นกทั้งหมดเลย พอจะเชลมานะ ยังเมื่ออยู่แต่บางทีก็กองน่าจะเกินแล้วพี่น้องเลย พอปีนไม้ขึ้นมานะ ขึ้นมาจำซะพี่น้องเลยลมแห้งก็ละ ลุมันปิวนะ ขึ้นมาอึอะอึอะ ตกสองตัวก็เล่นตัวหนึ่งนกปิดปลิวตัวหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งลมแห้งพี่น้องเอ้ยแค่ยิ่งอยู่หลุมนี่สม้อยเลยละไดนะอันนี้ ก็เล่นตกไปสามสี่ตัวแล้วนะ นกปิดปลิวก็เห่าอยู่ แต่มันไม่เยอะเห็นมันล่มแห้งก็ละนะ ทางหลุมก็ตกไปแล้วก็หาลำบากได้หน่อยนึง เดี๋ยววันนี้กะสิได้ลงก็พี่น้องเอ้ยเยอะข้าวแห้งละสายละ นกอันใหญ่กะมาหลายเธออยู่นกเหลืองกะนกเหลืองหรือนกกระโตงเขียวกะแต่นกปิดปลิวนี่กะมีหลายอยู่ เฮาอ้อเฮาอ้ออยู่นะแต่ก็มีไวเลย ทางที่เฮาเมื่อพัดยังไกลอยู่เข็นมาพี่แต่เช้านี่กะ น่าจะมีเมยไปเลยแล้วอันนี้พันยางเกี้ยวมาแต่ไกลก็ละ โอ้ทางที่ลงก็ได้ สูงเติบอยู่ได้ วันนี้ก็มีแต่สิได้ไปเบิ่งว่าได้จักโตพี่น้องเอ้ย ได้อยู่บุบุ ตกเสือมีอยู่ได้หาจักหาเห็นมีหาหามีเห็ด โตมันมีใหญ่ สรุปเลยก็มื้อนี้ก็ได้อยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สองสี่หก เจ็ดนกเจ็ด กระเหาะสี่กระเหาะเลย <laughs> เมาไปเลยกระเล่นสี่โต สองสี่หก แปดสิบสิบโตพอดีนะ พอได้กินมื้อนี้นะนกนี่ก็พอลงมาแล้วก็ บินเฮาแซวๆนกใหญ่นกน้อยก็ได้มันเห็นตอนคอยนั่งอยู่เทิงพู้นนะ นะเบิ่งดูสักเกตยิงอยู่หลุมนี่มันมีเยอะทื่อลมพัดแห้ง โนเนนโนเนนอยู่ มันตีงก็ละ เดี๋ยววันนี้ก็มีแต่สิได้พาเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปพบกันอยู่บ้านเลยทุกคน ระหว่างยางมือคือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เห็นว่าเซอมีแนวใดจังถ่ายให้เบิ่งนะเห็นไม่มีแล้วก็พูละพบเดี๋ยวอยู่บ้านผู้ เนื่องจาก ว่าว่าสิพาเดียวฟ้าวยางมือละเยอะเข้าละ เว้าพิษเว้าถือละทุกคนเฮามาฮอดบอนแล้วก็ หาปันทอกปันทุนกินข้าวพอแต่มีแห้งเดินทาง ว่าสิพาเดียวกลับบ้านได้เนื่องจากมีเวะได้มามื้อนี้กะมาเบิ่งป่าพาอัน เพิ่น มาเลาะป่าเพิ่นจะนอนป่าเด้ มาป่าคืนแรกก็นอนมีรับซ้ำหลับๆตื่นๆระแวงอยู่เนาะ
รับตื่นๆเอาละได้สมใจแล้ว สมใจแล้ว
<laughs> อันนี้กะพาเดียวเก็บเครื่องมัดเครื่องเสื้อรถแล้วนะ
จังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้
สู้ๆกับพันเพชรไปหลายๆ
เดี๋ยววันนี้ซุมเฮากาจะได้พาเดียวเดินทางกลับก่อน ลงมึงเลิกโลด <laughs> ไปบ่เพิ่มไม้คาอยู่รถก็
ผ่านไปเลย
ไปเลย
ไปหน้า
ไปหน้า รีบคักกันเนาะ โอ้ย ลงห้องกลางโลดวิชเชนอ บางบ่อนก็ยังมีน้ำอยู่เลยยังมีขี้ตมอยู่ ทางบางบ่อนก็ยังไม่ได้ซ้อมพี่น้องเอ้ยไปแบบแคบๆอยู่ได้ เมื่อวานในแถวนี้ฝนน่าจะตก เห็นน้ำมาสุดทางเลย แต่ตกน่าจะมีแห้งไปเลย พอดีขี้ฝุ่นย่ามี่พี่น้องเลย อ่ะนี่ก็ได้เดินทางมาฮอดเฮิร์นแล้วพี่น้องเอ้ยมาเฮิร์นแล้วก็ ข่าวก็ตอนอยู่พร้อมทอดพร้อมลงหม้อได้บัดนี้นะ <laughs> ชุบแป้งเรียบร้อยพร้อมทอดแล้ว น้องจะดีกินแต่ขนม หืม กินข้าวก็เพิ่มหืม มาหน่อย จะดี
กับหอย
กับหอย โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ขอขอบคุณขอบใจหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่สิได้ไปหา
ไอ้มา
อาบน้ำอาบในก่อนขี้ฝุ่นทั้งหมดเลย